สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
กลับมาแล้วกับน้อง Stray Kids จ้า
Comeback แล้วใช่ไหม
ใช่ comeback อัลบั้ม Rockstar นะคะ กับซิงเกิลที่ชื่อว่า LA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  ใช่ไหมทุกคน จะบอกว่าตอนตอนที่ปล่อยมาเนี่ยฉันนอนป่วยอยู่ฉันก็ต้องกลั้น ฉันก็ต้องอดทน แล้วเพื่อรอหายฉันจะต้องมาอัดกับเพื่อนนะคะ อันเนี้ยออกตัวว่าไม่รู้อะไรเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็คือไม่ได้อาจจะไม่ได้ติดตามขนาดนั้นแต่แต่ว่า
ยมนาอยู่
แค่รู้ว่าแบบว่า
น้องปีปล่อย comeback
ไม่ใช่นะคะ
ใช่พี่เตยเพิ่งหายป่วยนะทุกคน
ใช่ทุกคนนะงั้นเดี๋ยวเราไป
ไปดู
ดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ ฝาก membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคลิปพิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้า
ครับ
และยังมีปุ่ม Super Thanks นะคะ ฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้ผ่าน Super Thanks เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมตามดูกันได้ใน Facebook นะครับ membership ที่เก่าที่เดิมจ้า playlist exclusive for member นะครับผมไปไปดูกันเลย จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมตามดูกันได้ใน Facebook นะครับ Membership ที่เก่าที่เดิมจ้า Playlist Exclusive for Member
เอ็ม วี สนุกมาก
เธอ
ไปเถอะ
ว้าวสาตื่นเต้นมากแบบ
เออเออ
มันมันตื่นตาตื่นใจ
ด้วยความที่แบบไม่รู้อะไรเลย ไม่ได้เห็นอะไรเลย
ใช่
แบบไม่ได้โดน spoil อะไรเลยทั้งนั้นอะไรเงี้ย
ก็เลยสนุกมาก
ก็รู้สึกว่าโหตื่นตาตื่นใจมากทุกคนแบบ
เนอะ
ต้องบอกว่า เอ็ม วี Stray Kids คือแบบ
ล้ำเรื่อย
เป็นอย่างเงี้ยตลอด
เขาลงทุนกับเอ็ม
อืม
วี คือไม่ว่าจะกี่ comeback ตั้งแต่ที่เราตามกันมาเนาะ
ๆตั้งแต่แบบ God Menu แล้วอะ
เออก็คือแล้วพอแล้วยิ่งยิ่งเห็นความล้ำขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ อันนี้มีอะไรเต็มไปหมดเลย
อันเนี้ยจริงอันเนี้ยแบบ
เรื่องราวร้อยแปดพันเก้า
ฉากฉากหลักๆประมาณ สามสี่ ฉาก แต่ฉากที่เราประทับใจที่สุดก็คือฉากในน้ำ
เนาะเนาะทำเป็นบุ๋งบุ๋ง
ทำเป็น
มีฟองอากาศ
บุ๋งๆอะเออมัน
แล้วมีตัวประหลาดนั้น
ใช่
เป็นเรื่องราวมากเลยอะ
ฉากไฟก็คือเลิศฉากขาวก็คือโอ้โห
transition ที่แบบคล้ายๆพ่อมดอะ
จริง
แบบแบบขึ้นมา
จริง
ดีมาก แล้วแบบช็อตที่เปลี่ยนเปลี่ยนชุดอะที่ที่มันต่อต่อต่อกันนะแบบโหทุกคนดีแบบดีว้าวแบบว้าวมากอะตื่นตาตื่นใจมากๆเลย
เออ เออ ดีเนอะ
เนาะ
ชอบเพลงสนุกด้วย
จริง
เออเพลงสนุก
เป็นเพลงที่ไม่ได้ดูดูรุนแรงเกินไปนะหมายถึงว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบสนุกอะ
ใช่
เออ
มันดูมันดูสนุกแล้ว คือจังหวะ จังหวะ จังหวะหนักแต่ว่าไม่ได้หนักแบบโหยแบบนึกออกไหมมันยังสามารถแบบว่าลาลา
ใช่ ใช่ เออ มันดูแบบโยกโยกไปได้
อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันดูแบบ
ไม่ได้ รุนแรง
มันดูแบบ
ขนาดนั้น
มันดูมี พลังอะไรบางอย่างจากเพลง
อืม
อืม
ใช
จากท่าเต้น
่
เรารู้สึกว่าภาพของ เอ็ม วี เนี่ย
สวย
ในตอนในตอนสุดท้ายที่แบบว่าเป็นแบบแฟลชม็อบเต้นกันเยอะๆโอ้โหมันดู
เท่มาก
ฮึกเหิมมาก
อืมอืม
เท่มากเท่มากแล้วแบบ costume ดีทุกชุดเลยงง
จริง
คือแบบชอบทุกชุดเลยตั้งแต่แบบว่ามีมีชุดที่เป็นชอบชุดสีน้ำตาลน้ำตาล
อ่ะ
เหมือนกันอะแบบที่ฮยอนจินใส่แบบเสื้อยาวๆแบบมีโบมี
เออเออเออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นแบบเท่มากเลย
แล้วชุดดีทุกชุดเลยนะ
ใช่ชุดดีทุกชุดเลยชุดขาวก็แบบดี
ชุดขาวคือปังมาก
จริงชุดในน้ำก็ดี
เนาะเราเราเรารู้สึกว่า เอ็ม วี เนี้ยเราได้เห็นหลายๆคนที่แบบว่าได้ได้แบบเป็นแต่งแต่งชุดที่มันที่มันฉีกจาก character ที่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
ทั้งหลายๆคนอย่างแบบซึงมินอะเซ็ตผมเปิดหน้าผาก
อืมอืม
ซึ่งปกติเราก็จะเห็นแบบซึงมินแบบผมตก
ผมลง
ผมลงๆอะไรเงี้ยอันนี้
อืม
อันนี้ได้เห็นแบบเซ็ตผมเปิดหน้าผากน้องฮันใส่เสื้อ crop อะไรอย่างเงี้ย
เออเสื้อครอปท็อป
พี่ชางบินเสื้อกล้ามแล้วก็มีแจ็คเก็ตทับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ฮยอนจินฟิลิก
ดีชุดดี
อืม
พี่บังชานไอ
มาก เท่มาก
เออชุดดี
เอ็นอย่างเงี้ยโอ้โหดีมาก
โอ้น่ารัก
คุณลีโนคือหล่อมาก
ไอเอ็นน่ารักมาก เท่หล่อมากจริง
ลีโนหล่อมากจริง
จริง
คุณลีโนคือคุณลีโนตลอด
เออฟิลิก
จริง
ไป
ก็หล่อมาก
เนาะฟิลิกท่อนลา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 ก็คือ
โอ้
พูดเสียงเสียงโคตร
แบบว่า
เสียงเขาดีอยู่แล้วอะแบบพอฟังแล้วแบบโห
เท่ จริงอันนี้คือเสียงเท่เสมอ
เสียงเท่เสมอ
จะฟิลิกจะต้องมีท่อนที่
ท่อนจำแบบ
ท่อนจำจริงๆนะในการที่แบบพอ
โชว์เสียงเขาอะ
พอเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์แล้วพอ
ใช่
ปล่อยออกมาก็คือ
แต่เออดีมากชอบชอบที่แบบเป็นฟิลิกแล้วก็ต่อด้วยเสียงฮยอนจินอะ
อืม
เสียงเขาสองคนมันต่างกันอะแต่แบบมันมันมีความเท่คนละแบบอะ
อ่า
อืม
ใช่
เอออันนี้คือแบบดีมากดีมากจริงชอบเลิศเลยเลิศเลยแบบ
เนาะ แบบรู้สึกตื่นเต้นว่าโอ้โหแบบว้าวทุก
เลิศ
ว้าว
ตั้งแต่วินาที
ฉันอยากไปดู
จริง
เอ็มวี
แรก
อีกรอบเลยอะ
เนาะมันดูมันดูมี detail เยอะมากที่แบบว่า
เออสนุกอะ ใช่
เรื่องราวเขาอะที่เขาป่วยอะเออ
นี่คือนี่คือดูครั้งแรกอะ
อืม
ดูครั้งแรกมันจะ
มีเด็กๆมาเชื่อมโย่งด้วยนะ
ใช เป็นแบบน้องๆ marching เด็กๆแล้วรู้สึกว่า
จริง
ทำไมน้องดูเศร้า
นั่นน่ะสิ
อืมถึงจะเล่นก็เล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ไหม
สัตว์ประหลาดนั้นคืออะไร
มันยังอยู่หรือมันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแล้วตอนจบก็คือทุกคนหันไปแล้วก็เป็นฉาฉายไปที่น้องๆอะไรอย่าง
ใช
ใช่กลายเป็น
เงี้ย
่
น้องๆในอีกมิติหนึ่งเหรอเออไม่รู้นะเราอาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้รู้ความหมายของเพลงก็
เออเออใช่เป็นไปได้
เออแต่ถ้าเกิดใครมีเรื่องราวหรือรู้อะไรก็สามารถบอกเราได้นะทุกคน
ก็มาเมามอย
จริง
เออแบบเท่อะ
จริง
เอ็ม วี โคตรเท่เลยชอบ
อืม
แล้วชาร์ตดีหมายถึงแบบชาร์ตดีด้วยนะหมายถึงเพลงน้องแบบขึ้นอันดับแบบเร็วมาก
อืม อืมคือคือมันมีอะไรหลายอย่างที่ตื่นตาตื่นใจอย่างอย่างสัตว์ประหลาดนอกโลกเนี้ย <laughs> คือแบบเฮ้ยเขาคืออะไรอ่ะ
เป็นเรื่องราวที่ร้อยเรียงมันอาจจะแบบนี้ต่อหรือเปล่า
ใช่คือมัน มันแปลกใหม่จากเดิมมากๆในในปกติเราก็เห็นแค่มีน้องๆแล้วก็มีเอฟเฟกต์นู่นนี่อะไรอย่าง
เออ อืม
อืม
เงี้ยแต่นี้มันดูแบบล้ำไปกว่าเดิมอะนึกออกปะมันเลยแบบตื่นตาตื่นใจมากขึ้นกว่าเดิมอีก
อืม
จริง
ชอบมากทุกคนชอบจริง
เธอว้าวซ่ามากและเพลงสนุกและ
ว้าว
ๆเพลงสนุก
เออเพลงสนุกเพลง
ติดห
ท่า
ู
สนุก
เต้นก็มันมากนะแบบทุกคนแบบขยับตัวแบบสุดฤทธิ์
จริง
ปุกปักปุกปักจริง
เออ
โอ้โหย
ชอบชอบชอบ
เออเออสนุกจริงเออ
เนาะแบบไม่คือแบบว่ายิ่งดูแล้วก็ยิ่งเซอร์ไพรส์ว่า ว่าจะ comeback นี้จะออกมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยทุกคน
เออเออออกมาเป็นยังไง
แล้วปกติก็คือปล่อยเพลงฉ่ำแบบ
อืม เอออันนี้จะมีอะไรปล่อยมาอีกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
คิดคิดว่าน่าคิดว่าน่าจะมี
น่าจะมี
เอ็ม วี ปล่อยออกมาอีกเรื่อยๆแล้วก็เหมือนอย่างที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยก็คือ เดี๋ยวเราอันนี้ title เราก็จะทำ
เนาะ ทำไปก่อนใช่ถ้ามีอะไรปล่อยื่มา
ทำไปก่อนแล้วเดี๋ยว อ นๆในอนาคตก็คือเดี๋ยวจะ
รอ
ค่อยทยอย
รอรวบ
รวบ
รวบรวบ
รอรวบก็คือแบบดูแบบจุกอกแบบห้าหกเพลงไปเลยแบบ
อืม
เนอะปกติ Stray Kids คือปล่อยฉ่ำเราก็รอแบบสุดฤทธิ์มากนะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วน้องจะปล่อยออกมายังไง
ใช่
ถูกต้อง
กี่เพลงอะไรบ้างเนาะ
เออ
ครับ
ตื่นเต้นมากเธอฉันแบบทุกคนหล่อแบบฉัน
รอติดตาม
สมการรอคอยนะ
ประทับใจ โอ้และคือปีนี้ก็คือแบบว่ามีอะไรให้ว้าวซ่าตลอดเลยนะ
อืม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 รอติดตาม
รอติดตามนะคะทุกคนผลงานของเราต่อไปนะคะ
ผลงานน้องๆต่อ
ก็ฝากติดตาม
ใช่
Stray Kids ฝากให้กำลังใจปั่นวิวกันได้นะคะผม
น้องๆด้วยนะคะ
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าใครคิดถึง Stray Kids ในช่องเราก็ playlist Stray Kids มีคอนเทนต์มากมาย
ให้รอ
ใช่เลย
ให้รอ
ให้รอชม
ให้ได้ชมคลิปก็กลับไปดูคลิปเก่าๆก่อนก็ได้นะจ๊ะทุกคน
ให้ได้ชม เป็นจ้ะ
จ้า
ฝากด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะบ๊าย
ค่ะบ๊ายบา
ะ
บาย
ย